สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมบาบาสาวน้อยรายงานตัวครับผม วันนี้ก็แบกหญ้าเสร็จตัดหญ้าเสร็จก็ เอาหญ้ามาให้งัวอยู่หน้าครับพี่น้อง เพิ่นได้กินหญ้าเพิ่นดีใจแห้งครับนี่ โอ้ยอันนี้ก็แยกไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อนครับพี่น้อง เมืองครับนี่ กระจากเพิ่นไปขึ้นเอาอีหยังดอกครับนี่ คักก็เขาซุมือ ไอ้งัวหน่อยของบาบาสาวหน่อยนี่ ขึ้นหอดรถพอ กันนั้น ก็ยังว่าคักก็เขาเมื่อวานขึ้นตั้งกองหญ้าอู้ยหญ้าสูงเกือบท่วมหัว ไปยืนเลยเนาะ นี่ครับพี่น้องอะโตทีบาบานไหลสดมือเพื่อนออกเหมือนนั่นแหละครับนี่
ลงเร็ว
แล้วแต่ไผสิจับก็จับได้ครับนี่โอ้ยบ่ฮู้หายบ่ฮู้หยังดอกเพิ่นนี่ <laughs> บ่ต่อลงดอกให้มันไปขึ้นจังซั่นแหละได้ถ่ายคลิปให้เขาเมืองนั่นนั่นนั่นล่มเลย ขี่บ่สุดเด้มันหนึ่ง เดี๋ยวหาไล่คืนนี้คือเก่าแหละ
เริ่มขึ้นได้
ก็ยังว่าก้าวขาขึ้นเลยแสดงว่าอยากไปตลาดได้นี่ ไปไป นี่ครับพี่น้องเมืองบรรยากาศ บ้านนอกขอกหน้าไปนำกันครับผมวันนี้ก็ ก็จะเป็นคลิปเอาหญ้าให้งัวนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ก็ ฝนตกมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ลำบากครับผม นี่เพิ่นได้กินหญ้าแบบ อิ่มหนำสำราญซุมื้อครับช่วงนี้ หาให้เท่าใดก็บ่พอหรอกครับพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าวัว
ยากเขาอีกแล้ว
ให้กินหญ้าหลายสันใดเพิ่นก็กินอยู่หมดคืนแหละครับพี่น้องบ่ฮู้อิ่ม ส่วนมากก็สิหลายแต่งัวแม่ครับพี่น้อง งัวตัวผู้นี่มีอยู่ตัวเดียวครับนอกนั้นตัวแม่เจ็ดตัวตัวผู้ตัวเดียวครับตัวผู้หนึ่งตัวเป็นแปด เลี้ยงไว้แน่ขายแน่ เวลาบ่มีตังค์ โดนๆจะได้ขายทีนึงครับผม อ้าวทำไมไม่กินหญ้าล่ะไอ้หน้าริมๆนี่
เร็วเนาะ
ตัวใด เมื่อนั้นเพิ่นกินนมพีเพิ่นตัว ตัวดำๆนั่น มองทำไมครับ
กินนมไอ้โกโก้นะ
กินนมโกโก้ฟาบฟาบโกโก้ยื่นให้กินเสย
กินกับแม่มันตายมันก็กินนมโกโก้มาแต่เด็ก
อืม
เข้าใกล้กับแม่กัน
อันนี้ก็
โอ้โหกินหญ้าแล้ว
ตัวนี้ออกห่างกันมือหนึงนะพี่น้องนี่สองตัวนี่ครับตัวออกดำๆกับตัวออกแดงๆนี่ห่าง ฮะ
มันเป็นลูกกำพร้า
แมนออกห่างกันวันเดียวนะครับแต่ไอตัวสีแดงๆนี่ก็เพิ่นได้กินนมตลอดครับ ไอเจ้าตัวที่สีเข้มๆหน่อยก็แม่เพิ่นตายครับผมออกได้แค่สองเดือนแม่เพิ่นก็ ผูกคอเสียชีวิตครับผม
เบิ่งมันกินหญ้าแล้ว
บัดนี้เพิ่นก็เป็นลูกกำพร้ามาบัดนี้เพิ่นก็ได้อาศัยพุ่นครับ นมของแม่ของไอ้ตัวนี้ครับผมนี่ไอ้ตัวสีซีดๆครับ
แม่กับหัวด่าง
แม่บักหัวด่างให้กินนมน้ำครับผม
เบิ่งไปกินหญ้ เบิ่งตัวหน่อย
โอ้ยถ้ากินหญ้าถ้ากินหูเขาที่นั่น ขี้ดื้อก็เขารถกับหูคืนโว้ย คักอีหลีนี่นี่นี่คักอีหลีนี่น้อยๆนี่นี่ ออกมาหลังเขา แล้วแต่ไผสิจับพี่น้อง บ่หูดื้อบ่หูหยังดอกครับนี่ เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ เอาขึ้นซาเล้งเอาขึ้นมอไซค์ไปได้เลยครับนี่ เป็นงัวใจง่าย ตัวนี้ก็จะเป็นแม่ลูกนะครับนี่ อันนี้ก็เจ้าโกโก้อันนี้ก็เจ้าโบ้นะครับนี่หัวด่างครับ โอ้เจ้าโชคบ่ เจ้าโชคก็จะเป็นวัวผู้ตัวเดียวที่หัวด่าง เป็นสายเลือดซาโลเล่บวกบรามัน ตั้งซื้อให้ยั่งนี่พ่อ พรรษา โกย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 ตั้งซื้อพรรษาว่าสั้นเถอะ นี่นะพรรษา อืมพรรษาเด็กหญิงพรรษาเด้อครับเด้อนี่ บ่มีด่างดอกครับพี่น้อง ว่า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 บ่มีด่างกะแนบเห็นบอลด่างปั๊บเลยครับหางคิ้วหางตาเพิ่นนี่ครับ ด่างซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่ จิตเดียวนี่แหละครับ เอ้ยออกไปท่านพ่อสองอาทิตย์สำเนาะ
ดื้อท่านหลุด
สะดือท่านหลุดอยู่ หูกินยาล่ะพี่น้อง พูดเพิ่นหยอกกับผู้บ่าวเพิ่น หยอกกับพี่ชายเพิ่น
กินเลยแย่
โอ้ยไก่กับพวกไก่พี่น้องมึง ส่วนมากงัวของบาบาดสาวน้อยของพ่อบาบาดนี่ สิเน้นเป็นงัวแดงครับพี่น้องเพราะว่า เริ่มแรกเลี้ยงจากสองตัวนะครับผม ซื้องัวเทือแรกครับผม
ขายไปเลยเจ็ดแปดโต
ขายไปทั้งหมดแปดตัวครับผม ก็ถือว่าถามว่ามีกำไรบ่พ่อ งัวมีเด้อเนาะ เพราะว่า เริ่มต้นจากสองตัว เริ่มต้นเลี้ยงเลี้ยงเทื่อแรกปีหกศูนย์ครับพี่น้องตอนนี้ก็เลี้ยงงัวมาแปดปีแล้วแม่นเนาะพ่อเนาะ เลี้ยงตั้งแต่ นั่นแหละครับ ไอ้น้องสาวบาบาเสียปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนาะน้องสาวคนที่สองกันต่อจากบาบานั่นมันนี่ ก็มีเงินประกันเงินหยังเพิ่นมาบัดนี้ก็เลยเอาไปต่อยอดเป็น เป็นหยังเขาเรียกว่าอะไรนะ
ธุรกิจ
เป็น
เป็นหนี้เป็นสิน
เป็นเป็นการต่อยอดครับผมได้เงินมากก็คือนำไปต่อยอดโดยการไปซื้องัวไว้ครับผม อันนี้ก็เป็นนี่แหละครับแม่ดั้งเดิมซื้อมาเทื่อแรกครับแต่อีกตัวหนึ่งที่คู่กับเพิ่นที่ซื้อมานั่น
หมัน
ขายไปแล้วครับเพิ่นให้ลูกสองโตเพิ่นก็หมันเนาะแม่เนาะพ่อ
สามตัว
ให้ลูกสามโตเพิ่นก็เลยหมันครับก็เลยต้องขายเพิ่นไปแต่ว่าแม่นี่ก็อายุ มาอยู่กับบาบานี่แปดปีแล้วครับแต่ว่ายังงามยังอ้วนอยู่คือเก่าเลยครับ พุ่นเพิ่นตบเหลือบออกให้ งัวเพิ่นครับ นี่ครับ มาอยู่กับเบาบาทแปดปีแปดปีอยู่กับเจ้าของเก่าจักปีพ่อ
สี่บ่
เจ้าของเก่าเพิ่นสี่ปีเนาะตัวนี้ก็อายุประมาณสิบกว่าปีไปแล้วครับผม
อยู่กับเฮาก็ได้ลูกห้าหกตัวเนาะ
ก็ ตัวนี้ก็เป็นลูกตัวที่หกแล้วนะครับของแม่แดงมาหนึ่งครับพี่น้อง นี่ลูกตัวที่หกนะครับนี่
สองสามสี่
ลูกสาว
นี่ตัวที่ห้า
เริ่มต้นจากการเลี้ยงวัว สองตัวขายไปทั้งหมดกี่ตัว
แปด
ขายไปทั้งหมดแปดตัวครับผมนี่อันนี้เป็นพอบาวบาทครับ ก็ถือว่าถือว่าการต่อยอดเนี่ยก็ถือว่า มีผลกำไร เพราะว่าการที่เราซื้อวัวตั้งแต่ครั้งแรกในราคาห้า ห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดนะครับวัวสองตัวสมัยนั้นก็งัวแพงครับพี่น้อง ห้าหมื่นแปดตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงมาก็แปดปีแล้วตอนนี้ก็ขายไปทั้งหมดแปดตัวแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกแปดตัวครับผม เหลือแปดตัวไว้ต่อยอดไปอีกครับพี่น้องนี่
รอบแรกก็ขายอโศกหลุมแดงอย่างเงี้ย สามหมื่นสองแบบปีเดียว
สามหมื่นสองตัวนั้นนะ สามหมื่นสาม
บอก
สามหมื่นสามแหละไอ้บ้านขวามาเอาเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
พอไปอยู่แล้ว
ก็ถือว่า แต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นเงินเก็บดอกครับนี่การเลี้ยงวัว
เออเป็นร้อยกินเนาะ
ยิ่งเลี้ยงดีก็ วัวเขาก็สุขภาพดีเขาก็ไม่เป็นโรคเป็นภัยนะครับผม นี่ครับมีแต่ต้นอ้วนนะพี่น้องบ่มีตัวจอยเลยครับนี่ขนาดเลี้ยงอยู่ในคอกครับนี่แม่นี่อุ้ย อ้วนอันนี้ก็ตันจูรูครับนี่ หาบอลยุบบ่มีนะครับงัวบาบาด กับพอบาบาดเลี้ยงนี่อ้วนทุกโตครับ ก็ถือว่า
ธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติกินก็กินแบบธรรมชาติบ่เคยมีหัวอาหารให้ดอกพี่น้อง
เพื่อแรกยังบ่ทันได้กินอยู่นี่
เกลือแร่ก็ยังไม่ได้กินครับแต่ว่าเมืองเด้อพี่น้องงัวแต่ละโตอ้วนคักอ้วนแน่เลยครับนี่ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์หลักของเรานะครับผม เอาบามันเซิงเนี่ย เอาซาโลเล่เซิงเนี่ยครับผม นี่ครับ อาทิกำลังกินนมอยู่นั่นก็แม่เพิ่นตายเด้อครับแม่เพิ่นเสือกหัดคอครับผม นี่เพิ่นก็มาลอยกินน้ำนมจากอีกแม่หนึ่งครับผม
หน้าหน้ามัน
จากหน้าเพิ่น
น้องแม่
ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นน้องของแม่นะครับผมเพิ่นก็ได้กิน นมจากหน้าเพิ่นครับผม ไปมึงใกล้ๆครับจะได้เห็น
สีเข้มกว่ามึง
เพิ่นกำลังกินเลยครับพี่น้อง คลิปก็สิเป็นคลิป ไอ ประมาณนี้ครับเป็นคลิป หาความรู้จากการ จากประสบการณ์เลี้ยงวัวนะครับผม
กาแฟ เอ๊ะ หวงกินไหนนี่
ห่วงกินเดี๋ยวนี้ห่วงกินแห้ง อ่ะตัวนี้นี่บ่หวงกินดอกนี่หวงหยอก สาวหน่อยหยอกเพิ่นนอนให้หยอกคักเด้นี่อื้อ
ขาเหย้าผมเลือกอยู่
คัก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  เดี๋ยวมื้ออื่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกพี่น้องรับรอง
เต็มทง
สี่คูณร้อย นะครับกสิประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเกี่ยวหญ้าเกี่ยว หญ้าไม้งัวกสิประมาณนี้ครับพี่น้องพามาถือโอกาสมาเมืองงัวในขอกพอบาวบาทครับผม นี่แหละครับ ธุรกิจ ธุรกิจเงินฝากเขาวะ การเลี้ยงแบบเงินฝากเลยนะครับผม เลี้ยงจากสองตัวขายไปแปดตอนนี้เบ็ดเสร็จก็สิบหกตัวทั้งหมด ถ้ายังอยู่นี่ถ้าว่าขายก็สิเป็นสิบหกตัวครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นกำไรล้วนๆครับผม
เดือนสิบหกแล้วมันสิหลายกว่านั้นแล้วออกแม่แพ้ลูก
แมนอยู่เนาะ ครับประมาณนี้นะครับผมดูคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับสำหรับวันนี้บ่าวสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ